ถนนเส้นนาแห้ว ภูเก้าง้อม ด่านซ้ายตมที่สิบสี่นะครับทุกคน กิโลเมตรที่สิบสี่ ก็คือสิบสี่กิโลเมตร จากด่านซ้ายมา ดูป้ายดิ ใช่ตมสิบสี่ ตอนนี้อยู่จุดที่สูงที่สุดเลย นะครับของถนนเส้นเนี้ย เนี่ยตอนนี้ป้ายบอกว่าเรากำลังจะลงแล้ว ทางลงเขาก็จะซิกแซกวนซ้ายวนขวา ไปตามระเบียบ ป้ายบอกว่าอะไร ห้าม อะไรทุกอย่าง จุดชมพระอาทิตย์ขึ้น จะได้ต้นไม้บัง ดูถนนไปก่อนแล้วกัน ต่อไปจะเป็นโค้งซ้ายหักศอก ไม่หักศอก ตัวยู โค้งกว้างๆไม่ใช่โค้งแคบ ซ้ายไปอีกนิดนึงแล้วก็ขวายูไปอีก ถ้ามองทะลุต้นไม้ไปจะเห็น ภูเขา สลับซับซ้อนลึกเข้าไปสวยมาก แต่ต้นไม้บังจะได้ ตรงนี้หักศอกของจริง ทำทางด้วย